แต่เรา <laughs> พร้อมใจกันอยู่ไปถึง <laughs> อีกอสงไขยเศษเท่านั้นนี่นะจ๊ะ เราก็จะเจอพระองค์ท่านเลย
ครับ
พระศรีอริยเมตไตร
โอ้
นี่เนาะ <laughs> น่าจะอยู่พร้อมกันเนาะ
ครับ
<laughs> ร่วมมือกันหน่อยนะ ช่วยหายใจหน่อย
ครับ
<laughs> ห้ามหยุดหายใจ <laughs> ก็ทำง่ายๆแค่นั้นเอง <laughs> ช่วยหายใจแค่นั้นแหละง่ายนิดเดียว <laughs> ไม่ต้องทวนนะจ๊ะเราลุยไปเลย นี่เราผ่านมาแล้ว179ภาพ
โอ้
นี่ภาพที่180
สาธุ
<laughs> เมื่อพระอาทิตตพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ อาทิตตพราหมณ์ท่านบวชแล้วนะจ๊ะ เหมือนพระมหาบุรุษอะไรอย่างนั้นแหละ หรือพระศรีอริยเมตไตร ทรงทำภัตกิจเสร็จแล้ว คือพระนางจันทมุขี
ครับ
พรหมณีใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
นำ มัทุปยาตมาถวายท่านนะ พระองค์หลังจากทรงทำภัตกิจเสร็จแล้วพระองค์ก็จะเสด็จไปตามหนทางที่เหล่าเทวดา ได้ประดับตกแต่งเอาไว้อย่างวิจิตรงดงาม เพื่อจะนำพาพระองค์ไปสู่สถานที่สำคัญแห่งหนึ่ง นั่นคือบริเวณใต้ต้นมหาโพธิ์พฤกษ์ คือต้นไม้คู่บุญบารมีของท่าน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่จะใช้เป็นโพธิบัลลังก์ ในการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นี่ถึงเรียกว่าต้นมหาโพธิพฤกษ์ โพพฤกษ์ ซึ่งในยุคนั้นคือต้นกากระทิง แต่ยุคของเราเนี่ยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นี่ อสัตถพฤกษ์นี่นะจ๊ะ คือใบมันคงแตกต่างกันนะ ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่พระองค์จะใช้เป็นที่ประทับในการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง
ครับ
นี่เนาะ ไม่ทราบว่าท่านประจนมารหรือเปล่านะ
อ้าว
มีไหมลูกมีข่าวไหม
ของยุคนี้
ของ พระศรีอริยเมตไตรเนี่ย
มีครับ
มีเนาะ แต่ในนี้บอกแล้วบอกไม่ทราบนะ เมื่อชิตพรามบรมโพธิสัตว์หรือพระศรีอริยเมตไตร ทรงออกบวชดำรงเพศสมณะแล้ว พระนางจันทมุขีเทวี ก็จะนำมาข้าววัตถุปยาตมีโอชารสดังอาหารที่มาน้อมถวายแด่พระองค์ในการนั้นอ้าว ถวายไปเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ ทำไมมาต่อเงี้ย ถวายไปแล้วนี่ เลยงง มันตัดต่อหนัง สำหรับลักษณะของต้นมหาโพธิ์พฤกษ์ ซึ่งในยุคนั้นคือต้นกากระทิง ที่พระองค์จะใช้เป็นที่ประทับในการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จะมีขนาดลำต้นที่สูงจากพื้นไปถึง คาคบ ราว120ศอกหรือ60เมตร เรานึกถึงมหาธรรมกายเจดีย์ที่สูง 32.4 324 3.32.4 เมตร นึกไปอีกเท่าอ่ะ จากคาคบไปจรดถึงยอดสูงอีกราว120ศอก หรือ60เมตร
โอ้
ถ้ารวมความสูงจากพื้นไปจรดถึงปลายยอด ต้นมหาโพธิ์พฤกษ์จะสูงถึง240ศอก หรือ120เมตรเลยทีเดียว
โอ้โห
นี่นะ จะลืมยุคนั้นเป็นยุคคนมีบุญมาเกิด ทั้งหมด สั่งสมบารมีตามพระศรีอริยเมตไตรมา ไม่ว่าจะเจอพระองค์หรือไม่เจอก็ตาม และก็พระองค์เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเภทวิริยะที่กาพระเจ้า ที่ใช้เวลาสร้างบารมีถึง80ประสงค์ไขแสนมหากัป นี่เนาะ สูงถึง120เมตร หรือ4เท่าของมหาธรรมกายเจดีย์ เอามาซ้อนกันสิ4ชั้น4มหาธรรมกายเจดีย์ซ้อนๆกัน หลังจากลำต้นจะมีความยาวถึง240เมตรนี่ก็เป็นภาพสมมุติเอานะจ๊ะ กิ่งของต้นมหาโพธิ์พฤกษ์ ซึ่งยุคนั้นคือต้นกากระทิง ยังมีขนาดที่ใหญ่โตและแผ่ไปเป็นวงกว้าง โดยกิ่งหลักๆจะมีอยู่ทั้งหมด4กิ่ง ซึ่งแต่ละกิ่งจะทอดยาวออกไปในทิศทั้งสี่
อ๋อ
เหนือใต้ออกตกโดยจะมีความยาวกิ่งละ120ศอกหรือ60เมตร
อืม
โอ้ ยาวเด้อ ส่วนใบนี่ตามตำราเขาว่างั้นนะ ส่วนใบของต้นมหาโพธิ์พฤกษ์ หรือต้นกากะทิง จะมีสีสดเขียวอยู่เป็นนิด ไม่มีหดเหี่ยว อีกทั้งดอกและเกสรจะส่งกลิ่นหอมฟุ้งขจรกระจาย ไปไกลถึง500 โยชน์ หรือประมาณ 8,000 กิโลเมตร เรียก <laughs> อย่าลืม ยุคนั้นทั้งโลกเขามีบุญกัน พระเจ้าสังฆบรมจักรพรรดิบังเกิดขึ้นปกครองทวีปทั้งสี่โลกสี่ใบ นี่นะจ๊ะ ผู้มีบุญทั้งนั้น เจ้าแค่นี้ก็นิดเดียว เรียกได้ว่าส่งกลิ่นหอมไปค่อนโลกเลยทีเดียว นี่นะที่จริงต้องคลุมโลกเลยนี่ ค่อนโลก แล้วก็พระเจ้าสังฆบรมจักรพรรดิ อยู่ในยุคเดียวกับ พระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้านี่สิ แล้วผู้มีบุญตามอีกยุคนั้นคล้ายสวรรค์ นี่นะจ๊ะ ขนาดนี้เรื่องเล็กจ้ะ นี่นะแต่ใหญ่สำหรับยุคนี้ และสำหรับเรา ที่เรานึกไม่ออกเพราะเรามาอยู่ในยุคปลายกับไขลงสุดๆ นี่เนาะ นี่เกือบจะสุดแล้วเลยเนี่ย พอถึง สุดสุดสุดทนแล้วนี่นะ ก็หมดยุค มืด สู่โลกยุคใหม่ เป็นยุคสว่าง หลังจากจะมีลำต้นที่สูงใหญ่มีใบที่เขียวสดอยู่เป็นนิด แล้วก็มีดอกที่หอมฟุ้งกระจรกระจายไปไกลมากๆแล้ว บริเวณโดยรอบของต้นมหาโพธิ์พฤกษ์ หรือต้นกากะทิงในยุคนั้น ยังจะมีทรายสีขาว ประดุจแก้วเจรไน เนื้อละเอียดที่สะท้อนแสงมอบมอบแมบแมบ ระยิบระยับจับตา
ว้าว
นะจ๊ะ แต่ไม่จ้าตานะ ราวกับแสงของเพชรและแสงของพลอยผสมกัน คือดูตาแต่ไม่ดีตา นี่นะจ๊ะแสงเพชรมันจะดีดลุยตา แต่ถ้าเพชรผสมพลอยแล้วก็พอดี นี่เนาะ เรียงรายเป็นปริมณฑล หรือเป็นวงกลมเลย อยู่โดยรอบ ซึ่งจะมีรัศมียาวถึง ครึ่งโยชน์ หรือเท่ากับ8 กิโลเมตร รัศมีนะจ๊ะ นี่พื้นซอย นี่เนาะ <laughs> แต่ไม่ใช่ทะเลทรายนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ในยุคของคนมีบุญ นี่นะ ที่จะทำให้ต้นโพพฤกษ์หรือต้นกระทิงในยุคนั้นเด่น เป็นสง่า นี่จ้ะ เหมือนแหวนที่ล้อมด้วยเพชร พลอยอะไรอย่างนี้นี่ไง นึกออกไหม คล้ายๆเป็นเครื่องประดับ จริงมอบมอบแมบแมบ ระยิบระยับนี่นะ
อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย อย่าลืมกันบ้านนะคะ